ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลเวสต์แฮมปะทะลิเวอร์พูล สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด หงแดงกู้วิกฤตบุกถิ่นขุนค้อนศึกพรีเมียร์ลีก สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด นัดสำคัญที่ลอนดอน ลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ สล็อตต้องเร่งกู้วิกฤตหลังฟอร์มรูดต่อเนื่อง บุกเยือนเวสต์แฮมที่กำลังคึกภายใต้นูโน่ เอสปิริโต ซานโตเก็บ เจ็ด แต้มจาก สาม นัดหลัง หวังยืดผลงานแรงต่อหน้าแฟนบอลในบ้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมปะทะลิเวอร์พูลเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีถ่ายทอดสดโมโนแม็กซ์สนามลอนดอนสเตเดียม เวสต์แฮม นูโน่ เอสปิริโต ซานโตได้ข่าวดีเมื่อลูคัส ปาเกลตากองกลางบราซิเลียนกลับมาพร้อมลงเล่นหลังพ้นโทษแบนหนึ่งนัดจากใบเหลืองสะสมทำให้ทีมอาจดรอปกองหลังอีกอร์ชูลิโอออกจากตัวจริงและปรับมาเล่นแผนแบ็กโฟร์นอกจากนี้คอนสตาตินอส มาฟโลพานอสและคริเซนซิโอ ซัมเมอร์วิลยังมีโอกาสเรียกความฟิตคืนสู่ทีมอีกครั้งเหลือเพียงลูคัส ฟาเบียนสกี้โกมือสามจอมเก่าและโอลิเวอร์ สกาวแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่ยังต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บ ลิเวอร์พูล อาร์เนอร์ สล็อตหลังฟอร์มฟุบไม่ฟื้นพ่าย พี เอส วี เละเทะคาบ้านในแชมเปี้ยนลีกแล้วยังต้องกังวลกับอาการบาดเจ็บในครึ่งหลังของอูโกเอกิติเก้แม้เบื้องต้นเชื่อว่าจะไม่รุนแรงนักแต่นัดนี้จะได้เห็นอเล็กซานเดอร์ อิซักลงแน่ๆด้วยความหวังจะล้างอาถรรพ์หลังลงตัวจริง สี่ เกมพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานั้นแพ้รวดข่าวดีมีเหมือนกันเมื่ออลิสันเบเกอร์และฟลอเรียน เวียร์ตที่ไม่ได้มีส่วนร่วมเมื่อกลางสัปดาห์ต่างกลับมาซ้อมแล้วโดยเฉพาะนายด่านเลือดแซมบ้าน่าจะหายป่วยคืนเฝ้าเสาแทนที่จอร์จี้มาบรัสวิลลี่ขณะเดียวกันยังมีโจโกเมสแอนดูโรเบร์สันหรือเฟเดริโกเคียซ่าลุ้นสอดแทรกตัวจริงเช่นกันส่วนแข้งเดี้ยงตอนนี้เหลือเจเรมี่ฟริมปงคอเนอร์แบรดลีย์และโจวานี่เลโอนี่พักรักษาตัวต่อไป นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามเวสต์แฮม สี่ สอง สาม หนึ่ง อัลฟง อาเลโอลา เอรอน วานบิสซากา ชองแคลร์โตดิโบ แม็กซ์คิวแมน เอลฮัจจีมาลิกดิยุป เฟดดี้ พอต มาจูดแฟนัน จาร์ร้อด โบเว่น ลูคัส ปาเกลตา ครีเซนโช ซัมเมอร์วิล คัลลั่ม วิลสัน ลิเวอร์พูล สี่ สอง สาม หนึ่ง อลิสัน เบเกอร์ โจโกเมส อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานได แอนดูโรเบร์สัน เคอร์ติส โจน ไรอัน กราเฟนแบก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โดมินิก โซโบสไล เฟเดริโก เคียซา อเล็กซานเดอร์ อิซัค ความน่าจะเป็นของเกม ก่อนหน้านี้หงแดงเคยกลับมาได้เฉยในเกมกับวิลล่าและเรอัลมาดริด แต่นั่นเป็นในบ้านไม่ใช่นัดนี้ไปเยือนขุนค้อน ซึ่งช่วงหลังๆชีวิตดีขึ้น แต่ยังมีรูรั่วแนวรับพอๆกัน เป็นไปได้ที่ทีมของอาร์เนอร์จะได้เจอผลเสมอครั้งแรกของฤดูกาล ผลการแข่งขันที่คาดเวสต์แฮมเสมอลิเวอร์พูล สองต่อสอง เช็คเก้าเกมลิเวอร์พูลอาจไร้ซาลาห์รอฟีฟ่าชี้ขาดหลังอียิปต์ขอตัวบู๊ก่อนแอฟริกาครับอิสมาอิลมามูดนักข่าวของวินวินสื่ออียิปต์เผยว่ากุนซือฮอสซัมฮัสซันต้องการเรียกซาลาห์มาร่วมทีมก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของทวีปเพื่อให้สตาร์ทีมลิเวอร์พูลลงเตะเกมอุ่นเกือกกับไนจีเรียวันที่เจ็ดธันวาคมก่อนหน้าศึกใหญ่ที่โมร็อกโกเป็นเจ้าภาพจะออกสตาร์ทวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบแปดมกราคม ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้ฮานีอาบูลิดาประธานสมาคมฟุตบอลอียิปต์แจ้งขอตัวนักเตะกับต้นสกัดแล้วรวมถึงโอมามามูชกองหน้าทีมแมนซิตี้อีกรายซึ่งหากฟีฟ่าชี้ขาดออกมาก่อนเริ่มต้นศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นสองสัปดาห์ว่าหงแดงจำเป็นต้องปล่อยตัวนักเตะบังโมก็จะพลาดการลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกฟัดกับอินเตอร์มิลานวันที่เก้าธันวาคมและเกมพรีเมียร์ลีกฉากกับไบรตันวันที่สิบสามธันวาคม สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าหลังเกมอุ่นแข้งอียิปต์จะออกเดินทางไปที่โมร็อกโกวันที่สิบเจ็ดธันวาคมก่อนลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มกับซิมบับเววันที่ยี่สิบสองธันวาคม แอฟริกาใต้วันที่ยี่สิบหกธันวาคมและแองโกลาวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมซึ่งเรดแมชชีนจะไร้ดาวเตะไอคุปอย่างแน่นอนแล้วสำหรับสามเกมนี้ถึงกระนั้นหากกัปตันซาลาห์พาบ้านเกิดเข้าชิงชนะเลิศหรือชิงอันดับสามได้อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะขาด King of Egypt มากถึงเก้านัดตามโปรแกรมนี้ อินเตอร์มิลานรายการเยือนแชมเปี้ยนลีกเก้าธันวาคมไบรตันรายการเหย้าพรีเมียร์ลีกสิบสามธันวาคมสเปอร์รายการเยือนพรีเมียร์ลีกยี่สิบธันวาคมวูฟรายการเหย้าพรีเมียร์ลีกยี่สิบเจ็ดธันวาคมลีดรายการเหย้าพรีเมียร์ลีกหนึ่งมกราคมฟูแล่มรายการเยือนพรีเมียร์ลีกสี่มกราคมอาร์เซนอลรายการเยือนพรีเมียร์ลีกแปดมกราคมเบอร์ลี่รายการเหย้าพรีเมียร์ลีกสิบเจ็ดมกราคมมาร์เซย์รายการเยือนแชมเปี้ยนลีกยี่สิบเอ็ดมกราคม อย่างไรก็ดีซีซั่นนี้ซาลาห์มีผลงานตกต่ำกับหงแดงโดยเขายิงได้แค่สองประตูจากสิบสองเกมหลังอีกทั้งความปราชัยเก้าจากสิบสองเกมหลังของสโมสรบังโมมีส่วนร่วมสิบเอ็ดเกมและจะเป็นเจเรมี่ฟริมโปงกับเฟเดโกเคียซ่าที่ต้องแย่งตำแหน่งกันช่วงที่สตาร์วัยสามสิบสามปีผละไปรับใช้ชาติ สื่อตีลิเวอร์พูลเล็งคว้าแอนเดอร์สันหลังผลงานแซงกราเฟนแบกเด่นกว่าเดลิเมลรายงานว่าลิเวอร์พูลสนร่วมแย่งตัวเอลเลียตแอนเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังผลงานซีซั่นนี้เหนือกว่าไรอันกราเฟนแบกหลายด้านโดยมีแมนยูไนเต็ดและแมนซิตี้ร่วมล่าลายเซ็นด้วยนอกจากสองทีมคู่ปรับศึกแดงเดือดแล้วแมนซิตี้เป็นอีกรายที่หมายปองอดีตดาวเตะทีมนิวคาสเซิลเช่นกันแถมเรือใบสีฟ้าพร้อมเปิดศึกกับหงแดงชิงตัวอองตวนเซเมนโยกองหน้าทีมบอร์นมัธด้วย สำหรับในรายของแอนเดอร์สันแม้ลิเวอร์พูลจะมีกองกลางตัวรับชั้นดีอย่างกราเฟนแบกอยู่ในทีมแต่จากข้อมูลของ เอฟ บี อาร์ อี เอฟ ดาวดังของถิ่นซิตี้กราวมีผลงานในซีซั่นนี้เหนือกว่าขุนพลทีมชาติเนเธอร์แลนด์หลายด้านจนทำให้อาร์เนอร์สล็อตกุนซือค่ายแอนฟิลด์ให้ความสนใจถึงขณะนี้แอนเดอร์สันรั้งอันดับแปดในบรรดานักเตะของห้าลีกใหญ่ยุโรปในแง่การพาบอลสลัดหนีตัวประกบและรั้งอันดับสิบสี่ในแง่ของการเข้าปะทะและแย่งบอลกลับคืนมา เมื่อเทียบผลงานของแอนเดอร์สันกับกราเฟนแบกในเวลา เก้าสิบ นาทีสตาร์ทีมเจ้าป่าผ่านบอลขึ้นหน้าเฉลี่ย หกจุดหนึ่งเจ็ด ครั้งเหนือกว่าดาวเตะดัตที่มีตัวเลข สี่จุดเก้าแปด ครั้งอีกทั้งแอนเดอร์สันเหนือกว่าในแง่การยิงประตู สามจุดสองเก้า ต่อ สองจุดสี่หนึ่ง ครั้งนอกจากนี้กองกลางทีมชาติอังกฤษเข้าปะทะบล็อกและเคลียร์บอลต่อ เก้าสิบ นาทีเหนือกว่าเช่นกันโดยกราเฟนแบกชนะแอนเดอร์สันด้านเดียวคือการผ่านบอลสำเร็จที่ตัวเลข แปดสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ แปดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดิทมาฮามันเชื่อว่าเวลาของอาร์เนอร์ สล็อตกับตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูลกำลังนับถอยหลังจากที่ฟอร์มตกและผลงานย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์พบกับความพ่ายแพ้ เก้า จาก สิบสอง เกมหลังสุดทั้งๆที่พวกเขาออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยชัยชนะ เจ็ด เกมรวด ความพ่ายแพ้ สาม เกมหลังสุดยังเสียประตูอย่างต่ำนัดละ สาม ลูกไม่ว่าจะเป็นเกมแพ้ต่อแมนซิตี้ สามต่อศูนย์ จากนั้นก็แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ สามต่อศูนย์ ตามด้วยการปราชัยคาบ้านต่อ พี เอส วี สี่ต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลกำลังพบกับช่วงที่มีฟอร์มแย่ที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าห้าสาม ถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ และกุนซือชาวดัตช์ก็พบกับความกดดันมากขึ้นแม้ซีซั่นก่อนพาทีมคว้าแชมป์ฮามันเองก็เชื่อว่าสล็อตเสียการควบคุมทีมและเครดิตความดีของเขาก็หมดเกลี้ยงแล้วสล็อตใกล้ถึงจุดจบแล้วนะผมไม่คิดเลยนะว่าเขาจะลงเอยแบบนี้หลังมีฤดูกาลอันยอดเยี่ยมแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณงามความดีของเขาหมดแล้วฮามันบอกกับสกายแดนเบีย ผมเชื่อว่าสล็อตเสียการควบคุมทีมไปแล้ว ทีมกำลังแยกเป็นส่วนๆทุกคนทำในสิ่งที่พวกเขาอยากจะทำเหมือนอย่างซาลาห์ก่อนประตูที่สองที่ พี เอส วี ยิงลิเวอร์พูลจะพบกับปัญหาใหญ่ในการจบท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกนะผมไม่เชื่อว่าปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขได้อย่างรวดเร็วหรือง่ายดายสถานการณ์มันซับซ้อนมากถึงขนาดที่สโมสรพูดคุยเรื่องตำแหน่งของกุนซือกันอย่างแน่นอนนอกเหนือจากนี้ฮามันยังเชื่อว่าหงแดงเริ่มพิจารณาตัวแทนซึ่งรวมถึงการพูดคุยกับเจอเก้นคล็อปอดีตกุนซือที่เคยพาพวกเขาพบความสำเร็จปัจจุบันเขาทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลสากลให้กับเรดบูลซึ่งเพิ่งจะเริ่มงานเมื่อต้นปีและคล็อปเคยบอกไว้ว่าอาจไม่กลับมาจับงานกุนซืออีกหลายคนเริ่มคิดถึงการกลับมาของคล็อปแล้วนะถ้าคุณถามแฟนๆหลายคนก็จะตอบว่านั่นคงเป็นเรื่องที่ดีอย่างแน่นอนแต่ในความน่าจะเป็นที่เขากลับมาคุมลิเวอร์พูลมากขนาดไหนผมไม่รู้เลยแต่มันคงเป็นเรื่องราวแห่งทศวรรษแน่ๆสโมสรคงจะพิจารณากุนซือรายอื่นไว้แล้วผมเดาว่าพวกเขาก็คุยกับคล็อปแล้วสกายสปอร์ตพรีเมียร์ลีกรายงานว่าอาร์เนอร์ได้ทำการเปรียบเทียบความตกต่ำของแมนซิตี้ในฤดูกาลที่แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในตอนนี้ผมเคยพูดไปแล้วว่ามีหลายเหตุผลและหลายปัจจัยอย่างมากที่มันเกิดขึ้นและผมขอเสริมอีกสักห้าหรือหกเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผลงานของเราถึงย่ำแย่ขนาดนี้แต่เหตุผลเหล่านั้นคงไม่เพียงพอที่จะอธิบายผลลัพธ์ที่เราได้รับผมไม่แน่ใจแต่เป๊ป กัวร์ดิโอลาก็คงพูดแบบเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นฤดูกาลที่แล้วเราก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเหมือนกันดังนั้นไม่ใช่ว่าเรามีปัญหาอาการบาดเจ็บแค่ฤดูกาลนี้และฤดูกาลที่แล้วเท่านั้นแต่มันช่วยให้เราทำผลงานได้ดีขึ้นแต่ใช่สถานการณ์ของซิตี้เป็นตัวอย่างได้เพราะพวกเขามีคุณภาพและเราก็มีคุณภาพเช่นกันหนทางที่ดีที่สุดในการออกจากสถานการณ์นี้คือพวกเราในฐานะทีมและผมในฐานะโค้ชต้องแสดงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวผู้เล่นเพื่อที่เราจะได้กลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้อีกครั้งและเร็วที่สุดอีกด้วย ถ้าเราไม่มีศักยภาพเราคงมีปัญหาใหญ่แน่แต่ผมเชื่อว่าเรามีคุณภาพมากพอที่จะทำแบบนั้นและเราแค่ต้องดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาจากนักเตะของเราก็เท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ